สวัสดีครับมาพูดคุยกันหลังจบเกมลิเวอร์พูลกันเหมือนเดิมนะครับคือผมรู้สึกว่ามันเริ่มจะบ่อยเกินไปแล้วนะครับกับการที่ต้องมาดิ้นรนเอาชนะคู่แข่งในช่วงท้ายเกมเนี่ยคือโอเคแหละบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่ามันเป็นคุณสมบัติสำหรับทีมที่จะเป็นแชมป์หรือว่าเป็นคุณสมบัติของทีมขนาดใหญ่ที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆพยายามจะหาทางเอาชนะจนได้แต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าเกมรับของคุณเนี่ยครับยังมีปัญหาหรือว่าบางทีมันก็เป็นที่เกมรุกครับที่มันยังไม่เด็ดขาดมากพอซึ่งเดี๋ยวยังไงเราค่อยมาคุยกันเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็เข้ากันมาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแป๋งเคลียร์บอลกันให้ด้วยนะครับ เกมเนี่ยครับมันก็เป็นไปตามคาดแหละครับว่าโดมินิกโซโบสไลจะได้กลับมายืนเป็นกองกลางเพราะว่าเคอร์ติสโจนก็ยังไม่หายเจ็บส่วนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อยครับแถมในเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะโดนเสียบหนักๆไปด้วยเนาะแถมในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยครับก็ยังมีเกมกับเอเวอร์ตันรออยู่อีกดังนั้นตอนนี้ครับอาร์เนอร์สล็อตเขาไม่มีตัวเลือกในตำแหน่งแดนกลางแล้วโดมินิกโซโบสไลก็ต้องกลับตำแหน่งเดิมครับไปเล่นคู่กับไรอันกาเฟนแบกส่วนแบ็คขวาเนี่ยก็กลับมาเป็นเจเรมี่ฟิมปงครับที่ได้ลงเล่นก่อนคอนเนอร์แบลลี่ส่วนแบ็คซ้ายก็มีการเปลี่ยนมาใช้เป็นล็อบโบแทนที่ของมิลอสเคอร์เคชส่วนกองหน้าเนี่ยครับอเล็กซานเดอร์อิซักโอ้โหได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยอ่ะคืออันเนี้ยสำหรับตัวผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะครับและรูปเกมที่ผมได้คาดเอาไว้ในช่วงก่อนเริ่มเกมผมคิดว่าเกมนี้มันน่าจะอึดอัดนะครับเพราะว่าทีมตราหมีของเดียโก้ซิเมโอเน่แกเป็นเจ้าพ่อเกมรับอยู่แล้วครับชอบเล่นกันแบบอึดอัดอึดอัดรูปเกมในแต่ละนัดเนี่ยหลายๆทีมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆเดี๋ยวพวกเขาก็จะสามารถหาโอกาสยิงได้เองไม่ต้องมีโอกาสเยอะครับแต่ว่าเดี๋ยวพวกเขาก็สามารถยิงได้เองตามสไตล์ของแอตเลติโกมาดริดเลยและด้วยความที่พวกเขาในเกมเนี่ยไม่มีฮูเลียนอัลวาเรสผมก็เลยคิดว่าเกมเนี่ยครับแอตเลติโกมาดริดน่าจะต้องลงไปเล่นเกมรับมากขึ้นกว่าเดิมและก็จะหาโอกาสตัดบอลสวนกลับเร็วยิงได้ก็ถือว่าดียิงไม่ได้ไม่เป็นไรต้องไม่เสียเอาไว้ก่อนแต่กลายเป็นว่าเริ่มเกมมาแป๊บเดียวเพียงแค่4นาทีครับลิเวอร์พูลได้ลูกฟรีคิกแล้วก็มีโฟเรนเวสกับโมซาร่ายืนอยู่2คนเนาะด้วยมุมทิศทางและก็รวมถึงบารมีของโมซาร่าแล้วอ่ะผมคิดว่าโฟเรนเวสไม่น่าจะเป็นคนยิงดังนั้นฟรีคิกลูกเนี่ยผมทำใจเอาไว้แล้วล่ะครับเพราะว่าซาร่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ เอาเป็นว่าผมดูลิเวอร์พูลเล่นทุกนัดอ่ะไม่เคยพลาดโมซาร่าได้ยิงฟรีคิกทีไรข้ามคานทุกลูกไม่ต้องพูดถึงการยิงเข้ากรอบเลยครับไม่มีเลยข้ามคานตลอดแต่กลายเป็นว่าครั้งนี้ผมโคตรดีใจครับที่ผมทายผิดซาร่าเลือกที่จะยิงเลียดอัดไปที่เสาสองและบอลก็โชคดีไปโดนขาของล็อบโบเด้งเข้าประตูไปแบบค่อนข้างจะมีโชคนะครับก่อนที่โมซาร่าจะทำชิ่งกับกาเฟนแบกแหวก3ผู้เล่นของตราหมีบิดตัวจัดระเบียบท่าทางหาองศาของตัวเองแปรสวนตัวยานโอบรักเข้าไปในอีก2นาทีต่อมาตอนนี้ครับก็ยอมรับเลยว่าค่อนข้างจะโล่งใจแล้วและรูปเกมเนี่ยมันก็น่าจะเข้าทางลิเวอร์พูลแบบเต็มๆแล้วครับเพราะว่าทำนบมันแตกเรียบร้อยแล้วแตกเร็วด้วย แผนที่ซิเมโอเน่เขาวางมาเนี่ยจากที่ต้องเล่นเกมรับแน่นๆตอนนี้มันพังหมดแล้วครับเพราะว่าแอตเลติโกมาดริดจำเป็นต้องบุกให้หนักขึ้นถ้าไม่บุกเขาก็แพ้และถ้าพวกเขาบุกหนักขึ้นมันจะทำให้พื้นที่ตรงแดน3เนี่ยครับมันจะมีมากขึ้นและในขณะเดียวกันผมก็เริ่มที่จะคาดหวังกับโฟเรนเวสขึ้นมาทันทีครับเพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ที่โฟเรนเวสจะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นไม่ได้เหมือนกับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่มันจะเน้นในเรื่องการปะทะมากขึ้นหน่อยถึงแม้ว่าทีมตราหมีเนี่ยครับเขาจะชอบการเข้าปะทะเหมือนกันแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนั้นอ่ะมันก็แตกต่างกันออกไปแล้วและในเกมเนี่ยครับโดยเฉพาะในครึ่งแรกเนี่ยผมค่อนข้างชอบไลอันกาเฟนแบกกับโดมินิกโซโบสไลมากๆเลยอ่ะสำหรับกาเฟนแบกเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วอ่ะไอจังหวะที่การพลิกตัวพาบอลขึ้นหน้าของเขาที่เขาชอบปล่อยบอลไหลแล้วก็แตะบอลไปเล่นต่อผมว่า เขากลับมาทำได้ดีเหมือนกับในช่วงต้นฤดูกาลที่แล้วเป๊ะๆเลยโดมินิกโซโบสไลก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับที่กลับมาฟิตเหมือนเดิมเหมือนกับตอนต้นฤดูกาลที่แล้วอีกคนหนึ่งเหมือนกันก่อนที่พลังงานของเขามันจะค่อยๆหมดไปในช่วงกลางฤดูกาลถึงปลายฤดูกาลที่แล้วคราวนี้ครับก็ต้องมาดูกันแล้วว่าในฤดูกาลเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่า ข้อดีนะครับนั่นก็คือ ทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลเนี่ยมีตัวหมุนเยอะขึ้นถ้าแม็กอลิสเตอร์กับเคอร์ติสโจนกลับมาฟิตเต็มร้อยเมื่อไหร่นั่นมันก็หมายความว่ามันมีโอกาสนะครับที่โดมินิกโซโบสไลจะได้มีโอกาสพักบ้างในบางเกมซึ่งเอาจริงๆนะในฤดูกาลที่แล้วครับกองกลางตัวหลักเรามีแค่4คนเท่านั้นเองเนาะก็จะมีกราฟแม็กกา โซโบสไลแล้วก็เคอร์ติสโจนแค่นี้เองฮาวิเอเลียนนี่ก็แทบจะไม่ได้รับโอกาสเลยส่วนวาตารุเอนโดเนี่ยก็เป็นแค่คนลงมาปิดเกมในช่วงท้ายเกมแต่ว่าในฤดูกาลเนี่ยกองกลางตัวหลักของเรามีโฟเรนเวสเข้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่งก็จาก4ก็กลายเป็น5คนผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสได้ rotation กันมากขึ้นนะครับก็น่าจะสามารถ save พลังงานของโดมินิกโซโบสไลให้สามารถวิ่งได้มีพลังงานเหลือไปจนจบฤดูกาลนะครับก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นเนาะและหลังจากที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำ 2-0 ครับมันกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลยิ่งเล่นยิ่งช้าไม่รู้ว่าติดประมาทหรือเปล่านะครับแต่มันกลายเป็นว่า รูปเกมเนี่ยมันดูเนิบไปเลยอะและแอตเลติโกมาดริดก็เริ่มที่จะสามารถครองบอลได้มากขึ้นก็ตามสไตล์เขาแหละครับคือผมดูแอตมาดริดเล่นค่อนข้างบ่อยมาหลายปีแล้วนะครับเพราะเขาเป็นทีมที่แบบ อาจจะไม่ได้แบบบุกขนาดนั้นน่ะแต่อยู่ดีๆจะยิงได้ก็ยิงได้ขึ้นมาดื้อๆเลยครับอย่างลูกที่เขายิงได้ในช่วงก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยก็ได้มาแบบงงๆเนาะโดย มาโกสยอเรนเต้เด็กสร้างของเรอัลมาดริดจิ้มเข้าไปแบบดื้อๆเลยนะครับคือจังหวะเนี่ยผมก็มีคุยกับเพื่อนผมอยู่นะครับในไลน์ว่าแบบเฮ้ยมันล้ำหน้าหรือเปล่าวะเพราะว่านักเตะของแอตมาดริดคนนึงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นใครเป็นกิสมันหรือเปล่าเหมือนจะไปยืนบังทางของอลิซงเบเกอร์แต่ว่าสุดท้าย VAR ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรนะครับแอตเลติโกมาดริดก็เลยไล่ขึ้นมาเป็น1-2ในช่วงก่อนจบครึ่งแรก อ๋อและอีกเรื่องนึงครับในครึ่งแรกที่ผมชอบมากๆเลยอ่ะมันก็คือจังหวะที่VAR เนี่ยไปเช็คจังหวะแฮนด์บอลของลองเล่คือจากภาพช้าเนี่ยครับดูยังไงมันก็ไม่มีทางแฮนด์บอลไม่มีทางเลยครับแต่จู่ๆกรรมการก็วิ่งไปดูจอ ซึ่งปกติแล้วอ่ะถ้ากรรมการวิ่งไปดูจอเนี่ยมันแปลว่าพวกเขาจะต้องมีการเปลี่ยนคำตัดสินตั้งแต่มี VAR มานะครับผมดูบอลมาเป็นร้อยๆเกมไม่มีแม้แต่เกมเดียวที่กรรมการวิ่งไปดูจอและจะยืนยันตามคำตัดสินเดิมคือตอนนั้นอ่ะผมก็คิดในใจแม่งได้จุดโทษได้ยังไงวะคือมั่นใจไปแล้วครับว่าได้จุดโทษแน่ๆแต่พอกรรมการวิ่งออกมาทำมือว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่จุดโทษและก็ให้เป็นลูกเตะมุมเหมือนเดิมตอนนั้นก็แอบตกใจนิดๆนะครับแบบเฮ้ยแม่งครั้งแรกเลยเปล่าวะแต่ก็โอเคเฮ้ยดีแบบนี้ผมก็ชอบนะแบบ กรรมการในสนามเนี่ยมันควรจะเป็นคนตัดสินชี้ขาดอยู่แล้วไม่ใช่กรรมการ VAR ทักท้วงมาทีไรคุณต้องไปคล้อยตามกรรมการ VAR ตลอดแบบนี้มันก็ไม่ใช่ และพอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะคือในมุมผมอะครับมันก็มีจังหวะแค่อเล็กซานเดอร์อิซักโดนเปลี่ยนตัวออกตามที่อาร์เนอร์สล็อตเขาได้บอกเอาไว้ครับว่าจะให้เล่นได้ไม่เกิน60นาทีและก็มีการขยับโฟเรนเวียสไปยืนด้านซ้ายแทนครับซึ่งก็ถือว่าเวียสเนี่ยพอไปยืนด้านซ้ายแล้วก็สามารถทำได้ดีขึ้นนะครับและเขาควรจะนับหนึ่งในเรื่องการแอสซิสต์ได้แล้วแท้ๆถ้าโมซาร่าไม่ยิงไปชนเสาอ๋อแล้วก็รวมถึงในครึ่งแรกด้วยครับที่หลุดไปก่อนจะจิ้มให้กับเจเรมี่ฟิมปงอ่ะแต่ว่าฟิมปงดันวิ่งถลำไปนิดนึงยิงวืดซึ่งก็ถือว่าโฟเรนเวียสเริ่มเข้าใกล้กับการมีส่วนร่วมในการยิงประตูมากขึ้นแล้วจริงๆนะครับแต่ว่าเขาก็ยังทำไม่ได้แหละครับซึ่งผมก็กลัวว่ามันจะกลายเป็นความกดดันของเขาไงค่าตัวก็แพงผู้คนก็คาดหวังก็อยากให้เขาเริ่มนับหนึ่งอะไรสักอย่างให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอสซิสต์หรือว่าการยิงประตูเพราะว่าถ้ายิ่งนานเนี่ยมันก็ยิ่งกดดันมากขึ้นและในช่วงครึ่งหลังครับรูปเกมของทั้งสองทีมมันก็สลับกัน เรียกว่าเป็นการสลับกันขึ้นเกมมาดีกว่าไม่ได้เป็นการสลับกันบุกแบบบุกบุกบุกอะไรขนาดนั้นนะครับขึ้นเกมมาทีไรบอลก็จะไปเสียในตรงแดน3ซะส่วนมากไม่ได้มีโอกาสลุ้นยิงประตูแบบจ่าๆกันเยอะแยะมากมายครับจนกระทั่งลูกวอลเล่สุดสวยของยอเรนเต้เนี่ยโอเคแหละถึงแม้ว่ามันจะไปฉลับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แต่เราก็ต้องให้เครดิตกับยอเรนเต้ด้วยนะครับที่เขาวางเท้าวอลเล่ได้ดีมากๆและตอนนั้นนะครับกรุ๊ปไลน์ของผมเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการคุยกันว่าลิเวอร์พูลจะยิงประตูในนาทีบาปได้อีกนัดหรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นนะครับผมก็บอกไปว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้แล้วล่ะมันยากเจอแอตเลติโกมาดริดอ่ะที่เขาเก่งในเรื่องการเน้นผลการแข่งขันอยู่แล้วอ่ะและการบุกมาเสมอได้ที่แอนฟิลด์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยครับมันเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆด้วยแถมลิเวอร์พูลก็ยิงนาทีบาปมา4นัดติดต่อกันแล้วถ้าจะมีนัดที่5มันก็เกินไปแล้วล่ะครับแต่สรุปว่าแม่งได้เฉยเลยว่ะจากลูกเตะมุมครับที่วันนี้ได้เตะมุมเกือบ10ครั้งได้มั้งผมจำไม่ได้เนาะน่าจะมีสักประมาณ 7-8 ครั้งอ่ะมันต้องมีคือ ลูกเตะมุมวันนี้ครับเปิดไปไม่เข้าเป้าเลยมีโอกาสได้โหม่งแค่ครั้ง2ครั้งเองมั้งคือตั้งแต่เราเสียเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนไปเนี่ยครับลิเวอร์พูลก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีคนเตะลูกเตะมุมแบบชัดเจนสักคนเลยเนาะไม่ได้เหมือนกับตอนช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก่อนที่เทรนต์เขาจะออกมาพูดว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาคือตอนนั้นน่ะมันก็เริ่มแปลกๆแล้วเพราะว่าต่อให้เทรนต์เขาอยู่ในสนามนะครับแต่ว่าสล็อตเขาเลือกที่จะให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เป็นคนไปเตะมุมแทนคือมันดูเหมือนว่าอาร์เนอร์สล็อตอ่ะได้มีการวางแผนพร้อมที่จะเปลี่ยนคนเล่นลูกตั้งเตะรอฤดูกาลใหม่กันเอาไว้แล้วซึ่งในท้ายฤดูกาลที่แล้วอ่ะแม็กกาก็เปิดได้ดีนะครับได้ประตูจากลูกเตะมุมอยู่พอสมควรเลยแต่ว่าฤดูกาลเนี่ยครับพอเปิดมาเนี่ยโอ้โหสลับสับเปลี่ยน น่าจะ 5 คนแล้วมั้งครับถ้าไม่ขาดใครไปเนาะก็จะมีโฟลินเวียสมีแม็กกามีกักโปมีโซโบสไลแล้วก็มีล็อบโบเนี่ยครับที่สลับกันมาเตะเหมือนกับว่าทีมสตาฟเนี่ยยังหาจุดลงตัวในการเล่นลูกตั้งเตะไม่ได้และจากที่ในเกมเนี่ยครับลูกเตะมุมทุกครั้งก่อนหน้านี้แทบไม่ได้ลุ้นเลยจนในนาทีสุดท้ายเนี่ยแหละครับโดมินิกโซโบสไลเปิดบอลไปเข้าหัวฟานไดโขกเต็มๆเลยครับเป็นประตูขึ้นนำ 3-2 ในช่วงท้ายเกมได้อีกเกมหนึ่งก่อนที่จะมีดราม่ากันระหว่างซิเมโอเน่กับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเหมือนกับว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยไปชูนิ้วกลางใส่คือถามว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลควรทำไหมโอเคมันก็ไม่ควรแหละแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแหละครับที่คุณจะต้องเจออะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะทั้งชูนิ้วกลางใส่ทั้งชู V sign ที่เป็นการชู2นิ้วครับซึ่งในที่ประเทศอังกฤษออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์น่ะในบางสถานการณ์นะครับมันก็เหมือนกับเป็นการชูนิ้วกลางใส่เขาเนี่ยแหละหรือว่าบางบริบทมันอาจจะสื่อถึงอวัยวะเพศหญิงก็ได้เหมือนกันหรือแม้แต่คำตะโกนด่าครับคือมันเป็นเรื่องปกติแหละที่ทุกคนจะต้องเจออยู่แล้วและเดียโก้ซิเมโอเน่ตั้งแต่เขาเป็นนักเตะครับรวมไปถึงในช่วงเวลาที่เขาเป็นผู้จัดการทีมอ่ะเขาก็ไม่ใช่คนเรียบร้อยอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับคือเขาก็ควรจะต้องรู้อยู่แล้วครับว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างแต่ก็อย่างว่านั่นแหละคือเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่เรียบร้อยไงไม่ใช่เป็นคนที่แบบยอมคนอ่ะดังนั้นผมว่ามันก็คงอยู่ที่อารมณ์ในแต่ละช่วงเวลาแหละครับว่าจะสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากแค่ไหนและสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนี้นะครับก็แบบโอ้ย โอเคแหละเรื่องของจิตใจเนี่ยแข็งแกร่งมีความมุ่งมั่นอยากจะเอาชนะให้ได้ไม่ยอมแพ้และก็ดันทำได้ซะด้วยครับแต่มันไม่มีทางเลยที่จะสามารถทำแบบนี้ได้20นัดต่อ1ฤดูกาลในทุกรายการการแข่งขันดังนั้นครับจากใจแฟนบอลนะขอร้องเถอะครับชนะแบบสบายๆให้บ้างได้ไหมบอลก็เตะดึกตี 2จบตี 4และถ้าหมดช่วง Daylight Saving นะครับตอนปลายเดือนตุลาคมเนี่ยจากตี 2ก็จะกลายเป็นตี 3จบตี 5โอ้โหเล่นกันแบบนี้ตาสว่างใจเต้นรัวนอนต่อกันไม่ได้พอดีครับและเกมต่อไปผมว่าลุ้นกันจบ90นาทีอีกเหมือนเดิมเจอเอเวอร์ตันโอ้โหเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เพื่อนบ้านสีน้ำเงินดุดันอีกเกมนึงแน่นอนถึงลูกถึงคนอีกไม่ต้องสืบหรอกครับยังไงก็หวังว่าเกมหน้าเนี่ยนักเตะทุกคนจะสามารถออกจากสนามได้แบบครบ32พร้อมกับ3คะแนนในมืออีกเกมนึงนะครับเกมเมอร์ซี่ไซด์เนี่ยโอ้โหแฟนลิเวอร์พูลไปลุ้นกันเยี่ยวเหนียวอีกสักเกมนึงแล้วกันนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกที่เพิ่งจบไปเมื่อคืนนี้นะครับมีจุดไหนที่ชอบหรือไม่ชอบกันบ้างยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปนะยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ